แกะกล่อง Smart Google ที วี สี่สิบ นิ้วในงบ สี่พัน บาท นี่คือ SKYWORTH ขั้นตอนแรกเราต้องประกอบขาก่อนนะครับ หลังจากที่ประกอบขาเสร็จจะได้แบบนี้ ด้านล่างของตัวเครื่องจะมีปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้ เป็นทีวีที่รองรับแอปดูหนังดูซีรีส์ ที่สำคัญดาวน์โหลดแอปเสริมได้ผ่าน Play Store รุ่นนี้เป็นระบบ Google ที วี ด้านหลังทีวีจะมีสาย เอ วี มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ เสียบสำหรับเสียงนะ รวมถึงสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง พอร์ต รุ่นนี้สามารถเสียบสายแลนได้ด้วย และมีสาย ยู เอส บี เอ ให้ สอง ช่องแบบนี้ หน้าจอรุ่นนี้เป็นแบบ คิว แอล อี ดี ความละเอียด Full เอช ดี รองรับการแสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น และระบบเสียง Dolby Audio ให้เสียงที่กระหึ่มได้สมจริง
เธอนั้นรักคงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
และแน่นอนว่าสินค้าที่ผลิตในไทยต้องรองรับภาษาไทยแบบนี้ เรื่องของสเปคและคุณภาพไว้ใจได้ เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย ผ่านมาตรฐานมอกและผ่านกสทช ให้ครบถ้วน นี่คือ Smart Google ที วี ที่กล้ารับประกันให้ถึง สาม ปีเต็ม สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถกดที่ตะกร้า อยากรู้อะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์มาครับ